หนูจะปล่อยรถแล้วนะคะ หนูจะปล่อยรถแล้วนะหนูว่าหนูจะไม่สู้แล้วหนูพอ แล้วทุกคนดูเคสตี้เป็นตัวอย่างนะคะว่า ต่อให้ทุกคนทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใคร ไม่มีใครเอาชนะคนที่เขาทำไม่ดีได้หรอกค่ะ หนูส่งอะไรเรื่องแล้วพี่ ที่ทุกคนบอกให้หนูวันนี้ไปอะ ที่เขาบอกไอ้ที่แจ้งความรถหายกับคนที่รับจำนำใช่ไหมคือเขายังไม่ออกมาค่ะเขายังไม่บอกว่าเขาเป็นใครเข้าใจไหมที่แจ้งเขาไม่ได้แต่เขาบอกอย่างเดียวว่าจ่ายเงินมาสามหมื่นแล้วเดี๋ยวจะส่งให้คนขับรถเอาไปคืนให้ที่สอนอเลยเข้าใจไหมเขาไอ้ที่จ่ายสดน่ะจ่ายแบบจ่ายต่อหน้าตำรวจซึ่งตำรวจก็เห็นแล้วทำไม ทำไมตำรวจเขาไม่ไม่คุยกับตี้อะไม่แบบว่าเออเดี๋ยวเราร่วมกันไหมร่วมกันแบบ พอรถมาปุ๊บเรายึดรถเลยไม่ต้องจ่ายอะไรแบบเนี้ยทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ตี้วะ คืองงว่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าสองโทรได้ตอนนี้เลยเหรอ ไอ้นี่โทรหาใครอ่ะ อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ อันนี้คือเบอร์อะไรเหรอเขาเกี่ยวกับอะไร แจ้งรถหายเหรอ เขาไม่รับอ่ะ มันมันตอนดึกแล้วนะมันสี่ทุ่มแล้วเขาจะมารับเหรอ ไม่มีใครช่วยตี้ได้หรอกเพราะตัวตี้ยังช่วย เพราะตัวตี้เองอะ เพราะตัวตี้ตี้ยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยตี้ก็คงขอร้องให้ทุกคนช่วยตี้ไม่ได้แล้วจริงๆ ตี้โทรแล้วนี่ไง นี่น่ะพี่กันแล้วอ่ะ น่าจะไม่ได้นะมันดึกแล้วอ่ะตี้ไม่รู้ว่าตี้หาคนช่วยตี้ตัวตี้เองตี้ยังช่วยไม่ได้ตี้น่าจะขอทุกความช่วยเหลือใครไม่ได้แล้วนอกจากตี้ต้องปล่อย ตี้ว่าตี้ลงไลฟ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตี้ไปหาให้เขาช่วยเหลือกันก่อนว่าตี้จะทำยังไง แอป เอ็ม จี ไม่มีค่ะว่าตี้ไม่ได้ลงไว้ เอา ไอ้ตี้บอกยังไงทุกคนคะสิ่งที่ทุกคนบอกมาตี้แจ้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะไม่ต้องบอกให้ตี้แจ้งอะไรหรอกค่ะ คือตอนนี้ตี้แค่จะหาวิธีคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้คนที่เขารับรถตี้ไปอ่ะให้เขายอมคืนรถตี้มาเราก็ยังคุยดีที่สุดแล้วแต่ที่ที่ทุกคนบอกให้ตี้แจ้งเลยอ่ะแจ้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะศูนย์ เอ็ม จี แจ้งประกันรถแล้วก็ เออติดต่อ ทุกคนเลยที่เขาจะทำขายเราได้เราติดต่อหมดทุกคนแล้วแล้วก็ อะไรอีกอะแจ้งตำรวจเหรอแจ้งหมดแล้วแจ้งหมดทุกอย่างเลยแต่ถ้าตี้แจ้งแล้วแล้วเขาทำให้ตี้ได้ตี้ไม่มานั่งร้องไห้แบบนี้หรอกเข้าใจไหม